สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินไก่ทอดจ้า ทำไก่ทอดถ่ายให้ดูแล้วล่ะ ถ่ายแบบไวๆ ไก่ทอดจ้าน่องไก่ทอดจ้า กินกับน้ำโซดา น้ำโซดา อันนี้กินน่องไก่ทอดยังอุ่นๆอยู่เลย เพิ่งทอดเสร็จไม่นานนี่เอง มันยังอุ่นๆอยู่จ้าเนี่ย กินจ้าพี่น้อง อืม อร่อยกรอบ ทำเองกินเองจ้า อร่อยมากกรอบมากเลยแป้ง ใช้แป้งของเกาหลี อืม กรอบเห็นไหม ได้ยินเสียงไหมล่ะ อร่อยมากเลย อืม 炸雞好食啊！炸雞腿好脆啊！驚熱氣就唔好食啦，而家冬天啦，開始開始涼涼地啊，唔好食煎炸嘢啊！啲人唔受得就唔好食啊！อร่อยกว่ามักโดนัลด์พี่น้อง <laughs> 好食過麥當勞。麥當勞唔係冇咁好食啊，自己整好食啲啊， <laughs> 自己整咧香啲啊，同埋啲粉又好脆嘅啲粉，แป้งมันจะอร่อยกว่าแมคโดนัลด์ แป้งมันจะกรอบ แล้วมันมีความหอม อืม อร่อย นานๆกินที ว่าจะไม่กินของอ้วนนะเนี่ย กินเปล่าๆพี่น้อง กินทีเดียวไม่หมดหรอก ยักไปกินอีก แป้งมันกรอบดี แป้งยี่ห้ออย่างเงี้ยใช้ได้ของเกาหลี โอ้ย อร่อยหอม ใส่พริกไทยของไทยไปอ่ะ มันหอม ใส่พริกไทยเยอะๆ มีพริกไทย มีกระ มีกระเทียมเป็นผง กระเทียมผง แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมีชีส ชีสผง ก็คลุกเข้าไป คลุกเข้าไปแล้วก็ใส่แป้งทอด แป้งทอดเขามี เขาผสมมาแล้ว แป้งทอดเขาผสมมาแล้ว เขามีเครื่องมีอะไรเสร็จ ก็หมักเข้าไปในเนี้ย หมักเข้าไปมาเช้านี้แล้ว ก็เอามาทอดตอนบ่ายเนี่ย เมื่อไม่นานนี่เองทอด หมักให้มันเข้าเครื่องก่อนแล้วเอามาทอด มันจะอร่อย อืม กรอบมากเลย อร่อย สุดยอด อร่อยมาก แป้งกรอบ 好好食啊，好脆，好香。落嗰啲甜味料咧，好香啊！嗰啲材料，有嗰啲誒，有胡椒粉啦，落多啲胡椒粉，落嗰啲誒，有嗰啲啊蒜蓉粉，有鹽，又有誒呢個芝士粉，醃咗佢，跟住落啲炸粉落去，炸粉咧用嗰啲韓國牌子，七五九有得買。炸粉咧七五九嗰個韓國牌子啊，炸出嚟咧好好香脆啊！嗯，好好味，อร่อยพี่น้อง อืม มัน อร่อย แป้งมันไม่แข็งนะ แป้งอ่ะ แป้งมันจะ มันแป้งมันจะกรอบ แป้งไม่แข็ง 佢啲粉唔硬啊，佢啲粉係脆啊。食咗夠啦，你กินอีกชิ้นหนึ่งพี่น้อง 食咗嚿俾大家睇， <laughs> อร่อย มัน หอมมัน อืม โอ้แม่ อร่อย กินแบบไม่ต้องจิ้ม อร่อยพอดีเลย ถ้าใครอยากจิ้มก็จิ้มนะใครชอบหวานหวาน น้ำจิ้มไก่ก็จะหวานนะนะ เขาชอบน้ำจิ้มไก่ก็จิ้มไป ไม่จิ้มก็อร่อยจ้ะ อืม 食啲舊啊，舊啊，留翻，กรอบมากเลย เก็บไว้อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ จากไกโอ้เสร็จ อร่อยจ้ะ 食咗啊，上癮啊，想不停咁食，不停咁食，肥死人啊！ <laughs> จะกินไม่อยากจะหยุดพี่น้อง อร่อย เนี่ยทอดไก่แบบเนี้ยกรอบๆอย่างเงี้ยหอมๆอร่อยอย่างเงี้ย กินไม่อยากจะหยุดแล้วจ้ะพี่น้อง กินเปล่าๆไม่อยากกินข้าว แค่นี้จ้ะพี่น้อง มากินโชว์ให้ดูทำแล้วก็มากินโชว์จ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้ะ